สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ทักทายพูดคุยคือเก่าค่ะนะคะเฮ็ดคลิปแบบนี้พลอยก็ต้องทักทายจังใดก็ต้องแบบว่าเคารพ AI ก่อนเนาะนะคะเคารพ AI เคารพ FC นะคะน้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศเนาะนะคะพลอยนิสาเฮ็ดแบบนี้แหละนะคะที่คุยแบบนี้ประจำเนาะนะคะ เป็นจังใดแดนะคะ EP 5ใกล้เข้ามาแล้วเด้อนะคะ EP 5นะคะวันเสาร์ที่3นะคะ วันเสาร์ที่3นะคะ เดือนหน้าเนาะสิงหานะคะกรกฎาสิงหาก็เลย10กว่ามื้อเนาะค่ะนะคะ FC จองบัตรจองปี้กันเด้อค่ะนะคะ จองบัตรจองตั๋วกันเนาะนะคะค่ะนะคะ เพราะว่าจังไดล่ะนะคะ เพราะว่าEP นี้นะคะว่าพิเศษนะคะ มีรับเชิญนะคะ นักร้องดังทั้งสปป.ลาวนะคะ เป็นเวทีที่ว่ามาตรฐานเลยล่ะครั้งนี้เนาะนะคะ มันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะนะคะ FC นะคะ ผู้ใดนะคะ FC นะคะ จองบัตรจองปี้นะคะก็ทักไปในเพจของล่ารับละครแฟนเพจเลยเด้อค่ะนะคะ ที่มีแบบหมายเลขบัญชีมีอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยนะคะ FC นะคะนะคะแล้วก็จังใดล่ะนะคะ มันก็มีหลายหลายอย่างนะคะ FC นะคะ เพราะว่าผู้ใดจะสนับสนุนนะคะซื้อบัตรซื้อปี้ก็ทักไปในเพจเลยนะคะแล้วก็ผู้ใดจะสนับสนุนนะคะ มาไลฟ์ออนไลน์ก็มีเด้อค่ะนะคะก็ทักไปในบ้านฮักคือกันนะคะ FC นะคะ ผู้ใดนะคะที่ว่าจะจองเสือน้องไว้นะคะลำละครวอนแฟนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจองได้แล้วเด้อค่ะนะคะก็จองได้หลายตัวแล้วนะคะ ได้20กว่าตัวแล้วเนาะนะคะหาแล้วแล้วล่ะนะคะ เปิดจองนะคะตัวละ400นะคะ400 445 บาทนะคะ ประมาณนั้นเนาะนะคะ จองไปเด้อค่ะ FC นะคะ FC พ่อฮักแม่ฮักน้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศช่วยๆกันเนาะนะคะ EP 5ใกล้มาแล้วนะคะ พี่พ่อกับบ่มีอย่างมากมายนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องนี่แหละนะคะพอไปใส่นะคะ1ปีเต็มๆนะคะ ปีที่2ก็มาแล้วเนาะประตูไปน้ำกันเด้อค่ะ FC นะคะบ่ว่ากันนะคะ ผู้ใดที่ว่าจังใดตัวก็บ่สนใจนะคะ ผู้ใดที่อยู่ที่แย่จังใดเฮาก็บ่ฟังนะคะ <laughs> ขี้คร้านฟังนะคะ เพราะว่าฟังเขาได้เขาก็บ่ฮู้กับเฮาดอกเนาะนะคะ ก็เลยบ่อยากสนใจเนาะเขาจะเว้าหยังไงเขาเว้าไปเนาะตัวก็ยิ้มอย่างเดียวเนาะนะคะ ตัวประตูไปน้ำกันเนาะเพราะว่านี่พี่พลอยก็ไปช่วยน้องลานะคะ ไปช่วยน้องลาดำนานะคะ <laughs> ผู้ใดบอกว่านี่ได้ไปช่วยน้องลาดำนาแดไปช่วยไถนาแดโอ้ยนะคะโอ้ยน้องลาก็สุดยอดเก่งเนาะนะคะเมื่อวานนี้ก็เฮ็ดจังไดเนาะนะคะ ที่ว่ารถไถแบบนี้นะคะคนบ่แข็งแรงจริงบ่ได้เด้อค่ะนะคะ พี่บอยเราบ่ได้เลยแล้วนะคะ ดึกขี้ตมก็บ่ทันนะคะ โอ้ยนะคะเมื่อวานน้องลาก็ไปไถนานะคะ ไถนาไถนาช่วยพ่อเนาะนะคะ แล้วก็ดำนานะคะสุดยอดเลยนะคะเมื่อวานนี้นะคะนะคะ สงสัยเมื่อวานนี่นะคะ เป็นคอนเทนต์แบบนี้นะคะ AI นะคะเพิ่นตอบนะคะ แบบนี้เนาะนะคะดำนาไถนาแบบนี้เนาะนะคะสุดยอดเลยนะคะน้องหลาเมื่อวานนี้นะคะ มีแต่คนตอบนะคะว่า ผู้ใดได้ไปช่วยน้องหลาเฮ็ดงานบ่ได้ไปช่วยน้องหลาดำนาบ่นะคะเมื่อคืนนี้นอนบ่ลุกเลยนะคะเมื่อวานนี้ไปช่วยน้องหลาดำนาว่าซั่นเด้นะคะ FC นะคะโอ้ยนะคะเป็นตาหัวเนาะแสดงว่า FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศเนี่ยมีจับตาไปอยู่ที่น้องหลาหลายเลยเนาะนะคะ เออนะคะเมื่อคืนนี้ก็เห็นบอกว่ากลับมานะคะก็เมื่อยเนาะก็ช่วยพ่อช่วยแม่ ไถนาดำนาว่าซั่นมื้อนี้นะคะพี่พลอยก็เห็นเพิ่น ไล่อยู่ทางเฟซเนาะว่าจังได๋ฮู้บ่ว่าโอ้ยเฮ็ดหยังกินกันเป็นตาแซ่บตาแซ่บนะคะก็เมื่อยเนาะนะคะเมื่อยนะคะน้องหลาก็ยังอยู่กับหมู่นะคะ อยู่กับน้องยกนะคะอยู่กับน้องอีกคนนึงนะคะก็มีหมู่อยู่ก็ยังบ่นี่ล่ะพี่พลอยก็บ่ห่วงตรงนี้ล่ะถ้าน้องหลาบ่มีหมู่อยู่เนี่ยก็เป็นห่วงเพิ่นเนาะนะคะบ่อยากให้อยู่ผู้เดียวเนาะนะคะ เพราะว่าจังไดบ้านก็ยังบ่แล้วประมาณนี้เนาะนะคะให้หมู่มาอยู่นำอยู่เป็นหมู่กันเด้อนะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆน้องหลาก็อยู่เป็นหมู่กันนะคะอย่าทิ้งอย่าปะกันนะดูแลกันไปมีหยังก็ทำกินกันไปแต่ก็มีแต่ความสุขความอีหยังเนาะนะคะ คนอื่นก็บ่ว่าเฮาบ่ได้หรอกนะนะคะ ตอนนี้คนอื่นเขาก็หยุดแล้วล่ะบ่มีหยังเนาะนะคะก็ดีใจกับเพิ่นเนาะนะคะเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นคอนเทนต์ของเพิ่นนะคะ คนก็เบิ่งหลายหลายนะคะ เพจคอนเทนต์ของเพิ่นก็คนหลายนะคะ เอานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าในเมื่อยังด่ากันอยู่ยังว่ากันอยู่ยังด่ากันอยู่เนี่ยมันบ่มีคนเบิ่งนะคะ มันบ่มีคนเบิ่งนะคะ มันมีคนก็จากช่องที่ว่าใหญ่ๆแต่ก่อนน่ะเห็นนะคนหา600 700-800นะคะ เดี๋ยวนี้นะมีอยู่แค่10กว่าคน20คนนะคะ ช่องนี้นะคะพี่พ่อกับเขาไปเบิ่งคือกันแหละนะคะกันยังเว้าอยู่นั่นแหละนะมีเม่นอยู่10กว่าเม่นจังซี่น่ะนะ20เม่นยังหลายนะคะ มันบ่มีคนเบิ่งนะคะถ้าเกิดว่าทำคอนเทนต์แบบนี้เนาะนะคะทำคอนเทนต์แบบว่าอย่าด่ากันดีกว่าทำคอนเทนต์แบบว่าสร้างสรรค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะอย่าด่ากันแบบเนี้ยคนที่เขามาเบิ่งหลายเด้สังเกตเบิ่งเด้อนะคะ จากช่องที่ว่าใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ทำบ่ได้ทำความดีอย่างจะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็ยังเห็นอยู่นะคะก็ยังเห็นอยู่แบบว่า พี่พลอยฟังดูแล้วก็ยังมีการแขวะอยู่นะคะแขวะกันอยู่นะคะแขวะน้องอยู่นะคะ จากช่องที่ว่าออกไปแล้วเนาะนะคะ เห็นเว้าอีหยังก็แบบ เว้าอีหยังแต่ละคำแต่ละคำบางอย่างก็มีการเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบเหมือนกับแบบว่าน้อยใจตัวเองประมาณนี้เนาะนะคะบ่ได้เฮ็ดบ่ได้คือเก่าประมาณนี้เนาะบ่ได้คือเก่านะคะตัวเฮ็ดที่หยังไว้นะคะ ก็ต้องฮู้เนาะนะคะแล้วที่นี่พอออกไปแล้วนะคะ มันก็บ่มีคนติดตามแม่นบ่ค่ะนะคะก็ฮู้อยู่เข้าใจอยู่เนาะนะคะยอดไลค์ก็บ่มียอดไลค์ก็มีแค่10กว่าไลค์จังซี่น่ะนะคะ มันก็บ่ดีเนาะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะเฮ็ดอีหยังก็ตามแต่นะคะ ที่เฮ็ดอีหยังก็ตามแต่ขอให้มีความซื่อสัตย์นะคะ มีความซื่อสัตย์มีความซื่อตรงนะคะที่บ่มีอีหยังเกิดขึ้นนะคะเฮ็ดอีหยังก็ตามแต่ถ้าบ่มีความซื่อสัตย์ถ้าบ่มีความซื่อตรงนะคะเอิ้นอีหยังนะ เอาช้างทั้งตัวอย่างช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวบ่มาปิดมันก็บ่มิดนะคะก็จังหวะนั่นแหละเนาะนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ ก็มีการโทรคุยกันตัวเนาะนะคะ มีการโทรคุยกันมีอหย่างประมาณนี้นะคะ เขาก็ฮู้แล้วนะคะ ว่าอหย่างเรื่องอหย่างมันก็จะต้องเปิดเผยขึ้นจนได้นะคะก็จึงว่าช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดมันก็บ่มิดเนาะนะคะเฮ็ดอหย่างก็ตามแต่ขอให้มีความซื่อสัตย์บ่ฮู้มือหนึงก็ต้องฮู้มือหนึงประมาณนี้เนาะนะคะบ่ว่าเรื่องอหย่างก็ตามแต่ บางครั้งนะคะ บางอย่างบางครั้งคนเฮาเนี่ยเบิ่งหลาย ๆ นะคะกะไอตัวเองการกระทำนะคะ เพราะว่าพวกก็ฮู้แล้วนะคะแล้วท่านน้องหลาก็บ่เปรียบเปยมาดอกนะคะน้องหลาก็ถึงได้ด่าได้นะคะ ถึงมื้อนั้นน้องหลาเขาก็ว่าไผล่ะคนหนึ่งน่ะนะคะ ถ้าคำนี้บ่ออกจากปากน้องหลานะคะ มันก็บ่แม่นนะคะ เพราะว่าคำนี้ถ้าออกมาจากปากน้องหลาแล้วมันแม่นเรื่องจริงเลยนะคะ แล้วคนก็เห็นกันก็หลายนะคะก็จังว่านั่นแหละนะคะ คิดอีหยังก็ตามแต่แต่จะเข้ามาในโตถึงน้องโตน้องหลานะคงยากแน่นะคะ นะคะแล้วอีกอย่าง FC เขาก็เบิ่งอยู่เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดดีกว่านะคะ ที่ว่าคิดที่บ่ดีเนาะนะคะ เห็นว่าน้องหลาเป็นผู้หญิงเป็นเด็กน้อยแด่นะคะเป็นว่าอีหยังน่ะ ปากว่ามือถึงน่ะมันก็บ่แม่นนะคะ ถ้าปากว่ามือถึงก็บ่แม่นแน่นอนนะคะน้องหลาเขาก็เป็นคนฉลาด น้องหลาเขาเป็นคนที่ว่าหลบหลีกนะคะ อย่าคิดเด้อนะคะ ที่ว่าปากว่ามือถึงน่ะอย่าไปคิดจังซั่นนะคะบ่ดีบ่ดีค่ะนะคะน้องหลาเขาก็ต้องระวังตัวเขานะคะ ถึงคงที่แบบว่าแม่นก็จริงอ่ะจะให้ก็มาอยากที่เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดบ่นะคะ อยากจะเอาแต่ผู้เดียวนะคะ ปากว่ามือถึงน่ะนะคะบ่แม่นบ่แม่นค่ะนะคะ FC ทั่วโลกมองอยู่นะคะพอเฮ็ดแล้วปุ๊บนะคะน้องหลาก็ถึงจะได้กล้าว่าบอกคิดบ่ดีเนาะนะคะ เอาประมาณนี้เนาะนะให้คิดเอานะคะ ปากว่ามือถึงนะคะเราอย่างช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดมันก็บ่มิดเนาะนะคะ FC ทั่วโลกมีตาเป็นกำเนาะนะคะเป็นกอบเป็นกำนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดที่บ่ดีเด้อค่ะ FC นะคะ คิดให้ดีไว้นะคะ อย่าคิดที่ว่าบ่ดีก็น้องนะคะ